สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะหมอจะพาทุกคนนะคะมาดูวิธีการอุดฟันแก้ปัญหาฟันบิ่นนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะซี่นี้เห็นไหมคะว่าตัวฟันมีการสบกระแทกนะคะ เนื่องจากว่าคนไข้เจออุบัติเหตุนะคะ ก็ทำให้ฟันนั้นบิ่นไป เดี๋ยววันนี้เราจะมาอุดเติมฟันกัน ติดตามดูเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะลงน้ำยา ลงน้ำยา นะคะ ที่ตัวฟันบริเวณที่เรากำลังจะอุดฟันนะคะ ก็ทาไปรอบๆเลย ต่อไปนะคะ เราก็จะมาล้างนะคะ ล้างแล้วก็ ให้พื้นผิวที่เราจะอุดฟันนั้นมีอาการแห้งนะคะ ตักลงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอบอนดิ้งด้วยนะคะ บอนดิ้งค่ะ ดูดน้ำลาย เดี๋ยวเราก็จะทานะคะ สารยึดติด ทาไปที่ตัวฟันนะคะทุกคน หมอจะทาไปถึงด้านหลังด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการฉายแสงค่ะ แล้วก็ขอเอสอง ท่านดมด้วยนะจ้ะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลือกสีฟันนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เป็น เอ สอง นะคะ สี เอ สอง นะคะ ซึ่งสีก็ใกล้เคียงกับฟันของคนไข้มากที่สุดนะคะ แล้วเราก็จะแปะไปที่ฟันของคนไข้นะคะ ง่ายๆ สบายๆ เช็ดอุปกรณ์นะคะ นิดเดียว หมอก็ตกแต่ง เล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าฟันนั้นกลับมารูปร่างใกล้เคียงฟันซี่ข้างเคียงแล้วนะคะ ก็ตกแต่งด้านในเล็กน้อย ส่วนเกินเราก็จะขัดออกนะคะ ก็ตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ก็ต้องดูตัวฟันข้างเคียง โอเค คิดว่าได้ที่แล้วค่ะ เห็นใช่ไหมคะว่าตอนนี้ฟันก็มีลักษณะ ใกล้เคียงแล้วก็ดูเติมมากขึ้น ดูเต็มมากขึ้น เดี๋ยวฉายแสงเลยค่ะ การฉายแสงก็จะทำให้ฟันนั้น วัสดุที่อุดฟันนั้นมีการแข็งตัวนะคะ เป็นปฏิกิริยาทางเคมีนะคะ แล้วก็ปฏิกิริยาแสงนะคะ ก็ทำให้มีการติด ของวัสดุที่เราแปะลงไปนะคะ ติดอยู่ที่เนื้อฟันอย่างถาวร ก็ใช้แสงเป็นตัวกระตุ้นในการที่จะทำให้วัสดุนั้นแข็งตัวนะคะ ก็จะเป็นแสงประเภทแสงสีฟ้านะคะทุกคน ก็ขอด้านในด้วย ใช่ค่ะ ก็ขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาสักครู่นะคะ เพื่อที่จะทำให้วัสดุนั้นอยู่ติดถาวรกับฟันของเราได้นานที่สุดนะคะ ก็จะต้องใช้เวลา พักหนึ่งเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาขั้นตอนต่อไปก็คือการตกแต่งวัสดุนะคะ ให้เหมือนกับ ขัดให้เรียบแล้วก็มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับฟัน ข้างๆมากที่สุดนะคะ วิธีการขัดก็จะมีสองสเต็ป คือหนึ่งเป็นการขัดแบบหัวกรอเร็วนะคะ ด้วยหัวกรอนะคะ ก็จะได้ความละเอียดมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ฟันดูมีความเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ เช็คความเรียบร้อย แค่นี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ